วันนี้อาจารย์จะมารีวิวโปรแกรมสูตรเค้ารอง V8 เค้ารอง V8 ดียังไงนะครับ เค้ารอง V8 มันดีตรงที่ตรงนี้ไม่ต้องจดสกอร์นะครับ สามารถเลือก <coughs> ข้อมูลมาจาก เว็บบาคาร่าได้เลย วิธีเล่นก็คือต้องเลือกห้องจำนวนเปิดไพ่มากกว่า 25 เปิดขึ้นไป แล้วเล่นตามเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่า 70% ขึ้นไปตาม สูตรทั้งหมดมีทั้งหมด 8 สูตร มีเค้ารอง V1 V4 คู่คี่นะครับ อันดับแรกเลือกห้องที่มีมากกว่า 25 เปิดก็กด เช็คห้องตรงนี้นะครับ ว่ามีห้องไหนบ้างที่มามากกว่า 25 เปิด ก็กด drop down list ตรงนี้เลือกห้อง มันจะมีห้อง 1 3 4 6 5 1 0 5 1 1 5 1 2 7 0 4 นะกดเข้าไป ห้อง 1 เสร็จแล้วเรา get data sexy มาว่า เปอร์เซ็นต์ที่มันถูกมากกว่า 70 ไหม ตัวนี้ต้องรอนิดนึงนะครับ โปรแกรมสูตรคำนวณทั้งหมด 29 เปิดมาให้นะครับ นี้ 50 กว่า 50 กว่าเราก็ไม่เล่นนะครับ ก็ไปเลือกห้องอื่น นี่ห้อง 3 นี่ 50 ก็ใกล้จะหมดแล้วก็ลองดูก็ได้ครับ50 เปิดก็รอนานนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เลือกห้องที่ประมาณสัก 25 เปิดขึ้นไป มันมีโอกาส ได้เล่นมากกว่า ถ้า 50 นี่เกือบจะหมดละ เกือบจะหมด สำรับแล้ว และโปรแกรมก็คำนวณนานด้วย เห็นไหมครับคำนวณนานมาก เพราะว่าคำนวณจาก 50 เปิด อันนี้ 61 61 ถ้าจะเล่นก็พอเล่นได้นะครับ แต่อาจารย์ยังไม่เล่นหาก่อน ห้อง 4 ห้อง4อ้าว ไม่มา1ล่ะ ห้อง6อ๋อ เมื่อกี้ห้อง4ที่มันมา1เพราะว่า เรากด refresh เราต้องควรจะ refresh ทุกครั้งนะครับมันน่าจะประมาณ60กว่าแล้ว มันเลยมีห้องนี้โชว์มาเมื่อกี้นะครับ ถ้าเล่นเสร็จก็น่าจะกด เช็คห้องทุกครั้งอันนี้ห้อง6 42นะครับ get data sexy หมายถึงว่าถ้าเราจะเลือกห้องอื่นก็เช็คห้อง25เปิดก่อนเพราะว่าบางที มันใกล้จะหมดไพ่แล้ว ถ้าเราไม่กดรีเช็คใหม่มันหมดไพ่มันก็กลายเป็นเหมือนเปิดห้องใหม่นะครับ นี่ก็ไม่ได้ครับกดเช็คใหม่510โอ้อันนี้ก็ จะหมดสำรับอยู่แล้วครับ511นี่ก็จะหมดสำรับอยู่แล้ว กดเช็คห้องทุกครั้งครับเพราะว่า จะได้รู้ว่ามันจะหมดสำรับหรือยัง43ครับพอได้อะ เราไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็ไม่เล่น หาห้องไม่ได้ไม่ต้องเล่นครับ เงินอยู่ในกระเป๋าเรา ใครเอาของเราไปไม่ได้ครับ กี่512อาจารย์เช็คแล้ว ลอง704ดูครับ 66 ก็ พอเล่นได้นะครับแต่ว่ามี ลอสติดกัน3ถ้าจะเล่นก็พอเล่นได้ลองเล่นดูนะครับก็คือวิธีเลือกห้องประมาณนี้นะครับ กดเช็คนี้แล้วห้อง มีห้องไหนบ้าง กดเช็คห้องว่ามากกว่า25เปิดมีห้องไหนบ้างที่ เข้าเงื่อนไขเลือกห้องจำนวนเปิดไพ่25เปิดจะโชว์ห้องตรงนี้ให้เราเลือก มีกี่ห้องเท่านั้นที่เราจะเลือกเล่นได้แล้วเราก็มากด get data sexy นะครับ แล้วดูว่า เข้าตามเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์มากกว่า70ไหม แล้วควรให้ดีควรดูเรื่องลอสเป็นหลักด้วยครับมากกว่า70ลอส ควรไม่เกิน2ถ้า3ถามว่าเล่นได้ไหมแต่ก็เสี่ยงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเล่นให้ดูนะครับว่ามันเสี่ยงขนาดไหน โอเค เราไปที่ห้อง704นะครับ Special 704เราก็กด get data เลยครับแต่ ต้องดูด้วยนะครับว่า get มาไหม ตามเขาไพ่นี่หรือเปล่า ยังไม่มา get อีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าไพ่เพิ่งเปิดเสร็จ เหลือ63เองครับอาจารย์ลองเล่น ดูแล้ว ก็เสี่ยงเยอะนะครับ ลองเล่นดูครับ สักเผื่อไว้4ไม้ ก็50แล้วกันครับแดง สูตรให้แดงก็แทงแดงครับ ห้องที่ดีที่สุดคือห้อง8สูตรที่ดีที่สุดคือสูตร8อาจารย์จะลองตามสัก4ไม้ดูครับ เอาน้ำเงินนะครับ เรากดน้ำเงินเองก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับต้องการไวไม่รอให้มัน refresh ดึง Data มา นี้สูตร ที่ F8 ให้น้ำเงินก็แทนน้ำเงินครับ อาจารย์จะตามที่4ไม้น้ำเงินก็ ทบไป เราต้องดูด้วยครับว่ามัน ไม่ถึง70แล้วมีโอกาส loss คือสูตร8เนี่ย loss ถึง3ไม้ ผิดถึง3ไม้ เมื่อกี้ผิดไป1แล้วอาจารย์ตามที่2เลย ดูซิว่าจะมาไหม น่าจะนะ ประมาณนี้ที่อาจารย์แนะนำวิธีการเล่นก็ประมาณนี้ครับ เราจะให้มัน refresh เอง กดปุ่มรอดึง Data มากดปุ่มนี้ก็ได้ครับ ต้องดูด้วยมาไหม มาอย่างเงี้ยเหมือนเขาไพ่นี้เลย มันหรือเรากดเองก็ได้ครับแต่ถ้าหลงกดเองกดนี้มันก็จะไม่มานะครับ วิธีเล่นประมาณนี้ครับเดี๋ยว เวลามันจะยาวเดี๋ยวจะลง YouTube ไม่ได้ครับอาจารย์ก็สอนเพียงประมาณนี้นะครับ